คุณเคยเจอไหม คนที่ทำเหมือนเป็นมิตรต่อหน้าแต่ลับหลังกลับเป็นอีกอย่าง คนที่ดูเหมือนหวังดี แต่จริงๆแล้วแค่ต้องการผลประโยชน์ วันนี้เราจะมาแชร์เจ็ดวิธีเช็คว่าคนไหนไม่จริงใจ เพื่อที่คุณจะได้รู้ทัน และไม่ต้องเสียเวลากับคนที่ไม่ควรค่าแก่ความไว้ใจนี่คือเจ็ดวิธีเช็คคนไม่จริงใจหนึ่ง พูดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างคำพูดกับการกระทำไม่ตรงกันคนจริงใจจะรักษาคำพูดแต่คนไม่จริงใจมักพูดให้ดูดีแต่ทำตรงข้ามคนที่พูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างเป็นสัญญาณสำคัญของคนไม่จริงใจหลายครั้งพวกเขาอาจพูดให้ดูดีทำให้คุณรู้สึกสบายใจหรือสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่ตัวเองแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือทำจริงกลับสวนทางกับคำพูดทั้งหมด คนแบบนี้มักให้คำมั่นสัญญาที่ดูจริงจังเช่นบอกว่าจะช่วยเหลือแต่สุดท้ายกลับไม่มีส่วนร่วมเลยหรืออาจให้ความหวังคุณว่าเขาจะอยู่เคียงข้างแต่พอคุณลำบากกลับหายตัวไปอีกหนึ่งลักษณะคือชอบชมตะอาหน้าแต่กลับนินทาลับหลังคุณอาจเคยเจอคนที่ทำตัวเป็นมิตรกับคุณผู้สนับสนุนในเวลาที่อยู่ด้วยกันแต่พอลับหลังกลับพูดในทางที่ไม่ดีทำให้คุณเสียหายหรือบิดเบือนเรื่องราวเพื่อประโยชน์ของตัวเองนี่เป็นพฤติกรรมที่ทำให้เห็นว่าแท้จริงแล้วพวกเขาไม่ได้มีความจริงใจเลย คอนอที่มีนิสังยอแบบนี้มาก็ใช้คำพูดเป็นโอเครีอังมืออาเพื่ออาให้ได้ในสิ่งที่ตวะเองต้ออังการะโดยอไม่สอนอใจผลกรทบต่ออคอนอื่นนอพวะกอเขาอาจจะทำเพราต้ออังการะได้รับบคอวามอไว้ใจหรืออาเพื่ออาให้ตวะเองดูดีในสายตาคอนอื่นนอแต่เมื่ออาถึงเวลาที่ต้ออังลังงมืออธรรมกอละบอแสดะงให้เห็นอชัดดะเจนว่าพอวะกอเขาไม่ได้มีเจตนาดีตั้งอแต่แรกอทางที่ดีที่สุดดะในการรับมือกับคนประเภทนี้ คืออย่าให้คำพูดหวานหวานมาทำให้คุณไขว้เขวแต่ให้ดูที่พฤติกรรมจริงเป็นหลักหากคนคนนั้นมักผิดคำพูดซ้ำๆหรือทำให้คุณผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าแสดงว่าความจริงใจของพวกเขาเป็นเพียงภาพลวงตา ไม่จำเป็นต้องให้โอกาสกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ซ้ำๆ เพราะสุดท้ายแล้วคนจริงใจไม่ได้วัดกันที่คำพูดแต่ต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำสอง อยู่กับคุณเฉพาะเวลาที่ได้ประโยชน์ถ้าคนคนนั้นมาเฉพาะเวลาที่ต้องการอะไรบางอย่างแต่หายไปในวันที่คุณลำบากนี่คือสัญญาณที่ชัดเจนคนที่เข้าหาคุณเฉพาะเวลาต้องการบางสิ่งเป็นอีกหนึ่งสัญญาณของคนไม่จริงใจคนประเภทนี้มักปรากฏตัวเมื่อพวกเขามีผลประโยชน์ที่ต้องการจากคุณไม่ว่าจะเป็นเงินทองความช่วยเหลือหรืออำนาจแต่เมื่อคุณไม่สามารถให้สิ่งเหล่านั้นได้หรือไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขาอีกต่อไปพวกเขาก็จะหายตัวไปทันทีลักษณะของคนแบบนี้คือพวกเขาจะพูดดีทำตัวเป็นมิตรเมื่อมีจุดประสงค์บางอย่าง เช่น ขอยืมเงินขอความช่วยเหลือหรือใช้ความสัมพันธ์ เพื่อให้ตัวเองก้าวหน้าแต่เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือกลับพวกเขามักจะหาข้ออ้างปฏิเสธหรือแม้แต่ทำเป็นไม่รู้จักคุณอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องสังเกตคือพวกเขาจะให้ความสนใจคุณเป็นพิเศษในช่วงที่คุณมีสิ่งที่พวกเขาต้องการแต่พอคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถให้ประโยชน์ใดๆได้พวกเขาก็จะเมินเฉยหรือหายไปโดยไม่มีเหตุผลคนประเภทนี้ไม่ได้มองคุณเป็นเพื่อนหรือคนสำคัญจริงๆแต่เห็นคุณเป็นเพียงเครื่องมือที่พวกเขาจะใช้ให้เกิดประโยชน์เท่านั้น ทางที่ดีที่สุดในการรับมือกับคนเหล่านี้คือการสังเกตพฤติกรรมในระยะยาวอย่าให้แค่คำพูดหรือท่าทีที่ดูดีมาทำให้คุณหลงเชื่อลองดูว่าพวกเขายังอยู่กับคุณในเวลาที่คุณไม่มีอะไรให้หรือไม่คนที่จริงใจจะให้คุณค่ากับตัวคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณสามารถให้พวกเขาได้ส่วนคนที่เข้าหาเฉพาะเวลามีผลประโยชน์สุดท้ายแล้วพวกเขาก็จะจากไปเมื่อไม่มี อะไรเหลือให้พวกเขาเอาเปรียบสาม นินทาคนอื่นให้คุณฟังคนที่พูดลับหลังคนอื่นกับคุณมีโอกาสสูงที่เขาจะพูดลับหลังคุณกับคนอื่นเช่นกันคนที่พูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างเป็นอีกหนึ่งสัญญาณของคนไม่จริงใจคนประเภทนี้มักใช้คำพูดที่ดูดีสร้างความประทับใจหรือแม้แต่แสดงความหวังดีต่อคุณแต่เมื่อถึงเวลาต้องลงมือทำกลับทำสิ่งตรงกันข้ามหรือไม่ทำตามที่พูดไว้เลยลักษณะที่เห็นได้ชัดของคนเหล่านี้คือพวกเขามักสัญญาหรือรับปากในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะทำจริงๆเช่นบอกว่าจะช่วยเหลือคุณแต่เมื่อถึงเวลาจริงๆกลับเงียบหายไป หรือหาข้ออ้างไม่ทำตามที่พูดไว้บางคนอาจสร้างภาพให้ดูเหมือนเป็นคนดีแต่เบื้องหลังกลับทำสิ่งที่ขัดแย้งกับคำพูดของตัวเองสิ่งที่ต้องระวังคือคนเหล่านี้มักใช้คำพูดเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือหลอกให้คุณไว้ใจหรือทำให้คุณตายใจแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องพิสูจน์ความจริงใจพวกเขากลับไม่มีการกระทำที่สอดคล้องกับคำพูดเลยพฤติกรรมนี้สามารถสังเกตได้ง่ายหากคุณลองย้อนดูว่าพวกเขาเคยพูดอะไรไว้แล้วเปรียบเทียบกับสิ่งที่พวกเขาทำจริงๆคุณจะเห็นความขัดแย้งได้อย่างชัดเจนวิธีรับมือกับคนประเภทนี้คือ อย่าเชื่อคำพูดเพียงอย่างเดียวแต่ให้ดูการกระทำของพวกเขาประกอบด้วยหากใครสักคนพูดดี แต่ไม่เคยทำตามที่พูดคุณควรเริ่มตั้งข้อสงสัย และไม่ให้ความไว้ใจมากเกินไปเพราะความจริงใจไม่ได้อยู่ที่คำพูดแต่อยู่ที่การกระทำที่สม่ำเสมอและตรงไปตรงมาสี่ ไม่เคยแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณจริงๆคนที่ไม่จริงใจจะรู้สึกอิจฉาและพยายามลดค่าความสำเร็จของคุณแทนที่จะยินดีคนที่มักหายไปเมื่อคุณลำบากแต่กลับเข้าหาเมื่อคุณมีประโยชน์เป็นอีกหนึ่งสัญญาณสำคัญของคนที่ไม่จริงใจคนประเภทนี้ไม่ได้สนใจคุณจริงๆแต่พวกเขาสนใจในสิ่งที่คุณสามารถให้ได้ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ทางการเงินความสัมพันธ์หรือสถานะทางสังคมลองสังเกตดูว่าเวลาที่คุณประสบความสำเร็จหรือมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคนเหล่านี้ จะเข้ามาแสดงความสนิทสนมอยากพูดคุยหรือทำตัวเหมือนเป็นเพื่อนที่ดี แต่เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือหรือเจอกับปัญหายากลำบากพวกเขากลับเงียบหายหรือทำเป็นมองไม่เห็นความเดือดร้อนของคุณสิ่งที่น่ากลัวคือคนประเภทนี้ อาจทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นมิตรแท้ เพราะในช่วงเวลาที่คุณมีสิ่งที่เขาต้องการเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณรู้สึกดีแต่แท้จริงแล้วความสัมพันธ์ที่เขาสร้างขึ้นเป็นเพียงเครื่องมือสำหรับตัวเขาเองเท่านั้นวิธีป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้คือให้ดูว่าใครอยู่ข้างคุณในเวลาที่คุณไม่มีอะไรเลยใครที่ยังคงให้กำลังใจหรือช่วยเหลือคุณโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน คนเหล่านี้ต่างหากที่เป็นเพื่อนแท้ในขณะที่คนที่ปรากฏตัวเฉพาะเวลาที่คุณมีประโยชน์ควรถอยห่าง และอย่าให้ความสำคัญกับพวกเขามากเกินไปห้า ชอบสร้างเรื่องดราม่าคนไม่จริงใจมักทำให้ทุกอย่างดูซับซ้อนสร้างปัญหาหรือใช้คำพูดที่คลุมเครือเพื่อให้คุณไขว้เขวคนที่พูดจาดีต่อหน้าแต่ลับหลังใส่ร้ายหรือแทงข้างหลังเป็นอีกหนึ่งลักษณะของคนไม่จริงใจคนเหล่านี้มักแสดงออกว่าชื่นชมคุณพูดคำหวานอทำให้คุณรู้สึกดีเมื่ออยู่ต่อหน้าแต่แท้จริงแล้วพวกเขาอาจกำลังนินทาหรือบิดเบือนเรื่องราวของคุณลับหลังเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองพวกเขามักใช้คำพูดที่ฟังดูจริงใจเช่นฉันดีใจกับความสำเร็จของเธอหรือเธอเป็นคนเก่งมาก แต่ในขณะเดียวกันกลับไปพูดกับคนอื่นในเชิงลบเช่นเขาแค่โชคดีหรือความจริงเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นสิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณไม่ใช่ความจริงใจเลยแม้แต่น้อยคนประเภทนี้อาจแสดงออกว่าเป็นมิตรเพื่อให้คุณไว้วางใจ และอาจใช้ข้อมูลที่คุณเล่าให้ฟังไปทำร้ายคุณภายหลังเช่นบิดเบือนเรื่องราวหรือทำให้คนอื่นเข้าใจคุณผิดเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นวิธีป้องกันคืออย่าหลงเชื่อคำพูดหวานๆจากคนที่คุณไม่แน่ใจในความจริงใจสังเกตว่าเขาพูดถึงคนอื่นอย่างไรถ้าเขามักพูดลับหลังคนอื่นในเชิงลบ ก็มีโอกาสสูงที่เขาจะทำแบบเดียวกันกับคุณอย่าเปิดเผยเรื่องสำคัญให้กับคนที่คุณยังไม่แน่ใจว่าจริงใจกับคุณหรือไม่ และให้เวลากับการพิสูจน์ว่าใครเป็นมิตรแท้ก่อนจะเชื่อใจใครเต็มร้อยหก มองข้ามความรู้สึกของคุณ คนที่ไม่จริงใจจะไม่ใส่ใจความรู้สึกของคุณ และมักให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าคนที่เข้าหาคุณเฉพาะเวลามีผลประโยชน์ แต่หายหน้าเมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือเป็นอีกหนึ่งตัวบ่งชี้สำคัญของคนไม่จริงใจคนประเภทนี้มักแสดงตัวเป็นมิตร เมื่อพวกเขาต้องการบางสิ่งจากคุณเช่นเงินความช่วยเหลือ หรือการสนับสนุนบางอย่างแต่เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือกลับมาพวกเขากลับเมินเฉยหรือหายไปจากชีวิตคุณทันที พวกเขาอาจใช้คำพูดที่ดูจริงใจเช่นฉันดีใจที่มีเธออยู่เสมอหรือ ฉันเห็นเธอเป็นเพื่อนแท้แต่พฤติกรรมที่แสดงออกนั้นสวนทางกันเมื่อพวกเขาได้รับในสิ่งที่ต้องการแล้วพวกเขากลับไม่แสดงความใส่ใจหรือหายไปโดยไม่มีเหตุผลคนเหล่านี้อาจเข้าหาคุณเมื่อพวกเขาต้องการให้คุณช่วยเหลืองานขอคำปรึกษาหรือยืมเงินแต่เมื่อคุณลองติดต่อกลับในเวลาที่คุณลำบากพวกเขาอาจเงียบหายไม่ตอบข้อความหรือมีข้ออ้างสารพัดเพื่อปฏิเสธความช่วยเหลือวิธีป้องกันคืออย่าทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์ที่มีแต่การให้ฝ่ายเดียวจงสังเกตว่าเมื่อคุณไม่มีอะไรให้คนเหล่านี้ยังอยู่เคียงข้างคุณหรือไม่ หากพบว่าพวกเขาหายไปเมื่อไม่มีผลประโยชน์ควรลดความคาดหวังและเว้นระยะห่างอย่าเสียเวลากับคนที่เห็นคุณเป็นแค่เครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์เพราะคนจริงใจจะอยู่ข้างคุณในทุกสถานการณ์ไม่ใช่แค่เวลาที่พวกเขาได้ประโยชน์เท่านั้นเจ็ด ไม่เคยอยู่ข้างคุณจริงๆเวลาคุณมีปัญหาคนที่หายไปหรือแสดงตัวเป็นกลางแบบไม่ช่วยเหลือนั่นอาจเป็นเพราะเขาไม่จริงใจคนที่ชอบพูดลับหลังคุณในทางไม่ดีแต่ต่อหน้ากลับทำเป็นดีด้อวยอเป็นอีกหนึ่งสัญญาณของคนไม่จริงใจคนแบบนี้มักจะสร้างภาพว่าเป็นมิตรแต่ลับหลังกลับพูดด่าให้คุณเสียหายหรือเอาคุณไปนินทากับคนอื่นพวกเขาอาจทำเพื่อให้ตัวเองดูดีหรือเพื่อทำลายยอความน่าเชื่อถือของคุณคนประเภทนี้อาจแสดงท่าทางเป็นมิตรยิ้มแย้มพูดจาดีแต่เมื่อคุณไม่อยู่พวกเขากลับพูดในสิ่งตรงกันข้ามเช่นวิจารณ์คุณในแง่ลบ ใส่ร้าย หรือแม้แต่บิดเบือนความจริงให้คนอื่นเข้าใจผิดบางครั้งพวกเขาอาจพูดจาแย่ๆลับหลังเพราะอิจฉาหรือไม่ต้องการให้คุณได้รับความนิยมมากกว่าพวกเขาวิธีสังเกตคือลองดูว่าคนรอบข้างเคยได้ยินคำพูแต่แย่ๆเกี่ยวกับคุณจากปากของคนคนนี้ หรือไม่หากคุณเริ่มได้ยินจากหลายๆแหล่งแสดงว่าคนคนนี้อาจกำลังเล่นละครต่อหน้าคุณและพูดลับหลังในสิ่งตรงกันข้ามทางที่ดีคือควรเว้นระยะห่างจากคนประเภทนี้อย่าไว้ใจพวกเขามากเกินไป และอย่าแชร์เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องสำคัญให้พวกเขารู้ เพราะมีโอกาสสูงที่พวกเขาจะนำเรื่องของคุณไปพูดลับหลังในทางเสียหายจงเลือกคบเพื่อนที่จริงใจ และไม่ต้องสวมหน้ากากเข้าหากันจะดีกว่าสุดท้ายแล้วคนที่ไม่จริงใจจะเผยท่าแท้ออกมาเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักสังเกตอย่าให้คำพูดหวานๆหรือการกระทำชั่วคราวมาหลอกเราได้แล้วคุณละเคยเจอคนแบบนี้บ้างไหม มาแชร์กันในคอมเมนต์ครับ